สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาเช็คกันก่อน เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าดวงของเราในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ปรับตัวได้ทันนะคะ รู้ก่อนได้เปรียบก่อนนะคะนะเรามาเริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ งานของคุณในช่วงนี้อืม งานที่ไปเกี่ยวกับการเดินทาง จะไปได้สวยนะคะ ไปได้ดีอะนะคะ บางท่านทำอินเทอร์เน็ตออนไลน์ด้วยนะ ดีค่ะ โอเค ขยันเชียว ถึง ถึงจะเอ่อเหนื่อยหน่อย ถึงจะรู้สึกว่าแย่ๆ แต่เงินก็เข้ามาค่ะ นะ ขยัน นะคะ เงินอยู่ในมือตลอดละค่ะ นะคะ งานเกี่ยวกับการเดินทาง เห็นไหม เห็นไหม อินเทอร์เน็ต นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนขยันด้วย ถึง ถึง ถึงจะอยู่ในลักษณะที่ไม่ค่อย เอ่อ พึงพอใจเท่าไหร่ แต่เงินก็อยู่ในมือ นะคะ คุณกล้าทุ่มอยู่แล้ว ทุ่มไม่อั้น ด้วยการวางแผนอย่างเฉลียวฉลาดนะ ไม่ใช่อยู่จะไปทุ่มนะคะ นะ ใครทำงานกินเงินเดือน กินรายวัน ดีมากเลยค่ะ นะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ คนขยัน อยู่ที่ไหนก็รอดคนรักคนชอบคนขยันอยู่แล้วนะคะน่า มีโชคด้านทางการเงินนะคะ กงล้อแห่งโชคขึ้นแล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นนะคะ เข้าใจเอาเองนะ พูดไม่ได้แล้วนะคะ ผิดกฎทาง YouTube นะคะ ก็มีโชคทางการเงินค่ะ นะ แล้วแต่ แล้วแต่นะคะเนี่ยกล้าได้กล้าเสียด้วยเนี่ย ชอบอยู่แล้วนะคะ อืม สุขภาพโอเค แข็งแรงดีค่ะ โดยรวมนะคะ โดยรวม โอเคมากเลยค่ะ Wheel of Fortune ขึ้น แล้วก็ The Chariot ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าร่างกายแข็งแรง พร้อมลุยกับทุกอย่างนะคะ แต่อาจจะติดเรื่องอาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารนิดๆนะ นั่งทำงานนะคะ ไม่สนใจเวลาเลยอะค่ะ กินอาหารต้องตรงเวลาหน่อยนะ มัวแต่ลุยงานอย่างเดียวนะคะ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าเราป่วยเราก็หยุด เข้าโรงพยาบาลไปหาหมอไปคลินิกไปพบแพทย์ ถ้าหากถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลมันก็เหมือนกับกักตัว สิบสี่ วัน ไม่ได้แตกต่างกันเลย เราต้องหยุด จะปิดประเทศหรือไม่ปิดประเทศมันก็ต้องหยุด เพราะเราป่วย ถ้าเราไม่ป่วย เรารู้ได้ทุกอย่างนะคะ มองมุมกลับนะคะ หลายท่านชอบอ่ามีแนวความคิดแบบฝรั่งฝรั่งนะคะ เห็นฝรั่งเขาประท้วงไม่หยุด คือมีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าเราป่วยเราก็ต้องหยุดนะ โอ้ย ยาวไปละ ลามละ นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่นี้ต่อนะคะ ความรักคนโสดก่อน คนโสดคนที่เข้ามารู้สึกคุณจะไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ อาจจะเด็กกว่านะ แต่ท่านชายจะชอบเด็กกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่ท่านหญิงนั่นน่ะ แต่อยากจะบอกว่าคบเด็กนะอายุยืนนะคะ เขาเข้ามาให้เลือกแล้วก็เลือกไปนะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ใครมีลูกก็ลูกหลานก็น่ารัก ลูกหลานที่บ้านน่ารักนะคะ เป็นเด็กดีด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งนะคะใช้ทำอะไรก็ทำ เด็กดีเด็กน่ารักนะคะ ส่วนใครที่คบหากันอยู่ก็ให้ระวังคำพูดคำจาอย่าไปตรงมากจนเกินไปนะคะ ในแชทในอินเทอร์เน็ตน่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าใช้คำพูดที่ตรงมากเกินไปพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรเอาไปอ่ะ อ่านด้วยนะคะ ว่ามันจะไปทิ่มใจคนหรือเปล่าคนอ่านในแชทน่ะนะคะ เพราะนั้นแล้วก็ต้องระวังนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะนะ Wheel of Fortune ขึ้นอย่างนี้นะ หนึ่งเหรียญขึ้นอย่างนี้นะ ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวพฤศจิก เอ้ยสำหรับชาวพฤษภนะคะ ดีหมดเลยค่ะนะตามหน้าไพ่นี้นะ ถ้าสองใบนี้ขึ้นนะคะ ร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ ไม่ต้องห่วง บางคนการงานอาจต้องโยกย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนาด้วยนะ งานบางท่านนะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ มันไปดีอะค่ะ มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาทางนั้นเลยอะค่ะ ทั้งงานทั้งเงินอะค่ะนะคะ แต่ความรักก็เลือกอยู่ คนที่คบกันอยู่ก็ อืม ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะคะ เวลาแชทอะไรส่งแชทหากันก็ต้องอ่าน อ่านคำพูดที่เราจะเอ่อพิมพ์ส่งไปให้แฟนอ่านนะคะ นะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าจะทิ่มแทงใจกันอะทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์เนี่ย เห็นไหมคะ มันตรงกันตรงเนี้ยนะ ก็อยากจะฝากเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ชาวราศีพฤษภนะคะ ตามหน้าไพ่นี้หมดแล้วจริงๆ พยายามจะพูดให้ครอบคลุมให้มากที่สุด เพราะเป็นการดูรวมนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ